แชมป์อยู่ที่เดิม แฟนๆ IG โหวตคะแนนให้แฮกเกอร์ตี้มีชัยเหนือซุปเปอร์เล็ก ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ายอดนักชกชาวไทย มีคิวขึ้นสังเวียนดวลเดือด ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบันในวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดมีการเปิดโหวตผ่าน IG ของฝ่ายจัดการแข่งขัน ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้นะครับ และเป็นทางแฮกเกอร์ตี้ที่แฟนมวยมองว่ามีโอกาสชนะมากกว่าถึง 51% ขณะที่ซุปเปอร์เล็กของเราได้ผลคะแนนไปที่ 49% นะครับ โดยผลงานไฟต์ล่าสุดซุปเปอร์เล็กชนะคะแนนทาเครุเซกาวะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งได้สำเร็จ ขณะที่แฮกเกอร์ตี้สร้างประวัติศาสตร์เอาชนะฟาบิซิโอ อาดาเดและคว้าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทได้เช่นเดียวกันทำให้ปัจจุบันนี้ยอดมวยจากอังกฤษครองแชมป์โลกถึง 2 กติกาในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ก็ธรรมดานะครับในสายตาแฟนมวยชาวต่างชาติเนี่ยซุปเปอร์เล็กเขาจะถูกมองข้ามหน่อยๆอยู่แล้ว แต่ในสายตาแฟนมวยชาวไทยนี่นะครับ มองว่าซุปเปอร์เล็กมาแน่นอนครับ แล้วชกกันในกติกามวยไทยด้วย รับรองมีแตกแน่นอน แล้วพี่ๆแฟนมวยมองยังไงกันบ้าง คิดเห็นว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไง พิมพ์บอกแอดมินกันหน่อยนะครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ